ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
สวัสดิการหรือว่าคือ สิ่งที่รัฐให้เรามา มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขา
ผ่านไป แปดสิบ กว่าปี ผมขอถามว่าสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจริงแล้วหรือไม่
กดขี่พวกเราคะ แค่นี้ยังโดนกดขี่ไม่พอเหรอคะ พ่อแม่พี่น้องทำงานหนักทั้งวัน เพื่อให้ตัวเองมีชีวิต แค่เขามายืนฟังหนูเขาต้องมาปกป้องหนูด้วยเหรอ
ก็เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น หายแซบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้พวกที่ประกาศบอกว่าจะเข้ามาจะจัดการอย่างนั้นอย่างนี้จะลุกฮือกันทั้งประเทศ เวลาเกิดจริงๆเงียบกริบ แม้กระทั่งโกตี นะครับ หนีหมด แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงส่วนใหญ่อยู่ในประเทศโดนจับเรียบ นะครับ นั่นหมายความว่า ต้องการให้เกิดต้องการล่อให้เกิด ต่อให้เกิดทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> ไม่มีปัญญาทำอะไรนะพวกเนี้ยนะได้แต่ดีแต่พูด นะครับตอนนั้นมีสถานีปีห้าสามมีสถานีวิทยุเยอะแยะเลย กลุ่มคนเสื้อแดงประกาศมาสลายการชุมนุมหรือการรัฐประหารเมื่อไร นะจะลุกคือกันทั้งประเทศพอโดนปราบเงียบกิ๊บหนีแทบตาย นะครับบางคนยังหนีจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไปตั้งกลุ่มรัฐไทยมงไทยใหม่นอกประเทศนู่น นะครับบางคนก็หายบางคนก็ตายบางคนก็ฆ่ากันเองทะเลาะกันเองขึ้นมานะครับจนเป็นประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมีการจับกองกำลังมีการจับอาวุธสงครามสุดท้ายก็เป็นกลุ่มขบวนการก่อการร้าย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่ว่าก็เป็นประเด็นที่หุ้นส่วนทำการโหวตกันมามากที่สุดล่ะ นะครับการโหวตกันมามากที่สุดครั้งนี้ก็คงเป็นที่สงสัยเพราะมีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากนะครับว่าประเทศไทยจะเกิดการรัฐประหารหรือไม่ นะครับแล้วก็ พลเอกประยุทธ์จะรอดไหม นะครับมันจะไปจบที่ไหน นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นม็อบไม่ว่าจะเป็นความพยายามที่จะไปแสดงชูสามนิ้ว นะครับที่ รถไฟฟ้าปรากฏว่าล้มเหลวไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงงานวิเคราะห์และกระบวนการการสังเคราะห์
โดยเกียรติของนักเรียน ขอสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่น ทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน กฎของสังคม และกฎหมายของบ้านเมือง
ระหว่างทางที่เดินอ่ะหนูขอพูดเลยว่าหนูเห็นทั้งความล้มเหลวของการบริหารภาษีของรัฐหนูเห็นความเหลื่อมล้ำหนูเดินไปแค่เนี้ยหนูมองเห็นอะไรตั้งมากมายไม่ทราบว่าผู้มีอำนาจมาบริหารประเทศหกปีแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนที่หนูเห็นบ้าง
คือถ้าเกิดพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วอาจจะไกลไปเขาอาจจะแบบวิ่งนี้อาจจะซ่อมไม่ค่ะดิฉันเพิ่งเดินมาเลยเพิ่งเดินมาจากตรงนั้นเลย ขาเนี่ยยุบลงไปครึ่งแข้งดีนะไม่แตกอะ ยุบลงไปครึ่งแข้งเพราะอะไรฟุตบาทยุบ
แล้วคือเนี่ยขนาดเราคนธรรมดาที่ ร่างกายยังใช้ชีวิตได้มีสมรรถภาพ
ปกติเดินได้จับได้ทุกอย่างมีอวัยวะครบสามสิบสองยังเป็นขนาดนี้
ยัง ใช่แล้วพอพูดไปถึงสิทธิผู้พิการอย่างเงี้ยเขาจะมายังไงคืออยากให้ทุกคนสังเกตนะคะหนูอยากให้ทุกคนสังเกตนะตอนนี้ว่าในม็อบเนี่ยมีใครที่เข็นวีลแชร์มาไหม
ทำไมไม่มีงงบอกเขาไปสิ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะว่าสวัสดิการหรือว่าคือ สิ่งที่รัฐให้เรามามันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขาคือคนพิการในโคราชอ่ะหรือคนพิการในประเทศไทยอ่ะมันมีเยอะมากๆแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นเขาได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับพวกเราเลยทำไมมันทำไมทุกคนถึงไม่ได้สิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันคือมันก็จริงทุกคนมีสิทธิ์ออกมาใช้ชีวิตเท่ากันแต่มันไม่สะดวกสำหรับเขาเขาไม่สามารถออกมาแล้วแบบเดินเหินได้เหมือนพวกเราหรือ คือทุกอย่างมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเขาสุดท้าย แต่คือเขาก็จ่ายภาษีเหมือนเราอ่ะหนูไม่เข้าใจว่า ทำไมรัฐไม่บริหารภาษีตรงเนี้ยให้ไป อยู่ที่ทุกคนให้แบบมันเข้าถึงทุก
เรามาพูดถึงปัญหาสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมากันครับ การขยับเพดานในการต่อสู้ถือเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเสียงผมไม่ดีขออภัยนะผมโรคประจำตัวกำเริบ การขยับเพดานต่อสู้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำให้สำเร็จกันในวันนี้ เพราะอะไรฮะเพราะใครๆก็รู้มองมาจากดาวอังคารก็รู้ถามใครก็ได้ ใครทุกคนย่อมรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถาบันกษัตริย์ในปัจจุบันนั้นตอนนี้สถาบันกษัตริย์กำลังอยู่ในสภาวะป่วยไข้ กำลังอยู่ในสภาวะป่วยไข้ และอยู่ผิดที่ผิดทางจนอาจจะเกะกะขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศเรา อย่างไรฮะ นับตั้งแต่คณะราษฎร พวกเขาอาจารย์ปรีดีจอมพลปทำการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าขึ้นมานั้นบัดนี้ผ่านไปแปดสิบกว่าปี ตอนในสมัยคณะราษฎรเจตจำนงของคณะราษฎรคือการเอาสถาบันกษัตริย์ลงมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญผ่านไปแปดสิบกว่าปีผมขอถามว่าสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจริงแล้วหรือไม่ เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆในตำราสังคมศึกษาเรียนตั้งแต่ชั้นประถม บอกว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงเป็นประมุขย่อมหมายถึงว่าทรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ผมถามจริงๆผมสงสัยเหลือเกินหากสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงหากสถาบันกษัตริย์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างแท้จริงพระองค์เอาอำนาจจากไหนมาเซ็นรับรองให้ทหารฉีกรัฐธรรมนูญตั้งสิบกว่ารอบ บางท่านบอกว่าที่กษัตริย์เซ็นรับรองรัฐประหารนั้น มันเป็นเรื่องที่ถูกบังคับ เป็นเรื่องของทหารที่ทำรัฐประหารไม่เกี่ยวกับสถาบัน แต่ผมขอยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองทั้งในประเทศและในสากลโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เทียบเป็นพศคือ สองพันห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประมาณนั้นนะผมตกเลข ประเทศสเปน เขาปกครองในระบอบเผด็จการมานาน เมื่อเขาเปลี่ยนกลับเป็นระบอบประชาธิปไตยมีทหารกลุ่มหนึ่งไม่พอใจ จึงเอากำลังเข้าไปยึดสภายึดทำเนียบจับตัวสสจับตัวนายกเป็นตัวประกัน แต่กษัตริย์บ้านเขา พระเจ้าฮวนคาร์ลอส บอกว่าตั้งโต๊ะแถลงเลยบอกว่ากษัตริย์ต้องปกป้องประชาธิปไตยสถาบันกษัตริย์ต้องอยู่เคียงข้างประชาชนและประกาศว่าทหารกลุ่มนั้นสถาบันกษัตริย์ไม่รับรองถือเป็นกบฏ ผมขอถามว่าทำไมเจ้าบ้านเขาถึงสามารถทำเช่นนี้ได้และไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับสถาบันกษัตริย์ของประเทศไทยเลย ในเมื่อมันไม่เกิดขึ้นกับสากลโลกทำไมต้องเกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศเดียว ถ้าเรายอมให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆสู้ให้ตายก็ไม่มีทางได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่ยั่งยืน ที่เราพูดที่แฮชแท็กเขามีว่าให้มันจบที่รุ่นเรา จะให้มันจบที่รุ่นเราได้นั้นมันต้องสู้กันถึงรากถึงแก่น ทำให้ต้นตอของปัญหาทั้งหมดมันได้รับการแก้ไข ดังนั้นถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องปัญหาสถาบันกษัตริย์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ผมย้ำว่าปฏิรูปนะปฏิรูปคือแก้ไขเพื่อให้มันดำรงอยู่ได้ เราต้องปฏิเราต้องพูดเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาอย่างจริงจัง
พูดตามงบประมาณค่ะ ค่ะ ลงไปลงไป ไปค่ะ หนูหนูจะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดที่พูดไปคือเรื่องจริงค่ะทุกอย่างคือข้อมูลทุกอย่างคือข้อเท็จจริง หนูก็เป็นนักศึกษาทั่วไปเป็นคนที่ออกมาต่อสู้ ทำไมต้องกดขี่พวกเราคะแค่นี้ยังโดนกดขี่ไม่พอเหรอคะ พ่อแม่พี่น้องทำงานหนักทั้งวันเพื่อให้ตัวเองมีชีวิต แค่เขามายืนฟังหนูเขาต้องมาปกป้องหนูด้วยเหรอ พวกเราทำงานจะไม่มีชีวิตแล้วนะคะ ทำไมต้องทำลายพวกเราด้วยคะ เรารู้นะคะว่าใครสั่งมา ประชาชนรู้ นักศึกษารู้พ่อแม่พี่น้องแรงงานรู้ พวกเราโดนกดขี่กันมามากแล้วนะคะ ค่ะ หยุดคุกคามค่ะหยุดคุกคามพวกเราหยุดกดขี่พวกเรา เห็นพวกเราเป็นคนไหมคะ หมายจับหมายเรียกหนูก็มีไม่ใช่ไม่มีรู้ตัวรู้ทุกอย่างแต่มายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องเข้มแข็งแค่ไหนยังจะมาทำลายหนูอีก
สิ่งที่เราได้เห็นเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่ามีความพยายามที่จะสร้างความปั่นป่วนไปทั่วนะครับมีการชุมนุมประท้วงนะครับโรงเรียนราชินี ก็ไม่ให้ นะครับมีการแสดงออกในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ชัดเจนฮะโรงเรียนชื่อโรงเรียนราชินีแล้วก็ประกาศต่อผู้ปกครองว่าใครไม่พอใจก็ให้นำเด็กนักเรียนนั้นออกไปได้เลยนะครับโรงเรียนราชินีก็ชัดเจน นะครับที่ผ่านมาสปท.โดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็บอกว่ารับฟังความคิดเห็น นะครับณัฐพลก็บอกจะรับฟังความคิดเห็นโน่นนี่นั่น นะครับเพื่อที่จะซอฟต์แล้วก็จะเปิดความคิดเห็นของประชาชนนะครับความคิดเห็นของเด็กนักเรียน เพื่อนำมาปฏิรูปการศึกษาตามเด็กที่เด็กต้องการนะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้คือกระแสข่าว ที่บอกว่าจะเกิดการรัฐประหาร นะครับมันมาจากไหน นะครับแล้วก็มีการโจมตีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับว่าในหลวงไปเซ็นนะครับรับรองการรัฐประหาร นะครับโดยคนที่โจมตีก็เพนกวินนะครับนักเรียนธรรมศาสตร์ซึ่งเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบนะฮะก็ถูกจับจนเป็นที่มาฉายา กวินร้อยคดีโดนคดีแบบตั้งแต่เด็กจนโตนะซึ่งเพนกวินก็ยอมรับนะครับว่าเขามีความสัมพันธ์ เป็นอย่างดีกับพรรคการเมืองฝั่งเสื้อแดงนะครับแล้วขอเคยโทรศัพท์ขอไปขอความช่วยเหลือ จากพรรคการเมืองเหล่านั้น นะครับแล้วก็มีนักการเมืองนะครับที่เขามีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้โดยตรงนะครับเราคงเห็นชัดขึ้นละ ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะว่ามีความสัมพันธ์โน่นนี่นั่นอย่างไร นะครับ แล้วก็วันนี้เราเห็นอะไรเราเห็นเจตนารมณ์ชัดเจน นะครับว่าหนึ่งขบวนการล้มเจ้ามีจริงไม่ได้มีความประสงค์จะล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์ต้องการล้มต้องการริบรอนพระราชอำนาจ นะครับของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็เดินหลักทฤษฎีเลดการ์ดนะครับซึ่งทฤษฎีเลดการ์ดไม่ได้ใช้สำหรับการรัฐประหารนะครับ ทฤษฎีเลดการ์ดใช้เพื่อสำหรับการล้มล้างการปกครองเท่านั้นนะครับซึ่งใช้ในฮังการีบาวาเรียจีนรัสเซีย นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมามีความพยายามจะนำมาใช้ในประเทศไทยในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยในสมัย หก ตุลาคม สอง พันห้าร้อยสิบเก้า ต่อมาก็เข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับต่อมาก็เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับของโกตีที่ตั้งชื่อตัวเองว่าเรดการ์ดเป็นกองกำลังติดอาวุธนะครับทำการโจมตีกปปส ทำการ ทำร้าย นะครับประชาชนโดยทั่วไปที่เห็นต่างนะครับแล้วก็พยายามจะบุกโดยใช้วิทยุชุมชนใช้สื่อต่างๆเป็นเครื่องมือ ตอนนี้เรดการ์ดกลับมาอีกรอบหนึ่งคงชัดเจนเอาละองค์ประกอบมันครบหรือยัง แน่ที่จะเข้าสู่การกระบวนการรัฐประหารอย่างเอาตรงๆเลย กระแสข่าวลือมาจากไหน กระแสข่าวลือก็มาจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับที่มีการโจมตี นะครับบางคนก็เอาไปพูดบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะในหลวงเนี่ย ไปเซ็นรับรองนะครับการ รัฐประหารซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วว่าในหลวงไม่ได้มีหน้าที่ในการไปเซ็นรับรองการรัฐประหาร ในหลักการปกครองในระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย พระมหากษัตริย์นะครับจะมีหน้าที่นะครับเพียงรับทราบ นะหลักการบริหารก็เรียกว่าปกเกล้าไม่ปกครองไม่ได้เป็นผู้ปกครองนะครับคนที่ปกครองคือนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ปกครองคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ปกครองนะครับปกเกล้าก็คือว่าเป็นผู้ ประมุขสูงสุดของรัฐนะครับมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์นะครับเป็นสำคัญ ในทิศทางเพื่อเป็นรูปแบบของแผ่นดินไทย ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายต่อหลายครั้งก็มีทั้งลิดรอนพระอำนาจเพิ่มพระอำนาจสลับไปมานะครับแต่ตอนนี้ เรื่องของการรัฐประหารมันเกิดขึ้น นะครับมาจาก กลุ่มนะนักเรียนธรรมศาสตร์ตั้งเงื่อนไขสิบข้อในการลิดรอนพระราชอำนาจ นะครับก็เลยเป็นประเด็นและบอกว่ากล่าวหาสถาบันว่าไปรับทำการรับรองสถาบันไม่เคยมีการผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น สถาบันทำการรับรองคณะรัฐประหารแม้แต่ครั้งเดียว นะครับไม่เคยมีเลยว่าที่สถาบันไปทำการรับรองไม่เคยมีเอกสารใดว่าข้าพเจ้าทำการรับรองการรัฐประหารนี้ถูกต้องตามกฎหมายไม่มี มีแต่คณะคณะรัฐประหารเนี่ยทำการรับรองตัวเองประกาศเองออกรัฐธรรมนูญเองพระมหากษัตริย์มีที่เพียงรับทราบเท่านั้นนะฮะประชาชนควรจะเข้าใจข้อนี้ก่อน นะครับเรื่องต่อไป ว่าเรื่องของการรัฐประหารเนี่ยมันมาจากไหนนะครับมาจากคนเหล่านี้เขาสร้างขึ้นมาเองถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมานี้บางคนบอกเนี่ยกลุ่มผู้ก่อการทั้งหลายมีเป้าหมายอยากให้เกิดการรัฐประหารเพื่อที่จะ เพื่อที่จะลุกฮือขึ้นมาถ้ารัฐประหารจะได้อ้างเหตุในการลุกฮือขึ้นมาล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองทันทีโน่นนี่นั่น <laughs> อะไรผมจะเล่าให้ฟังนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะห้าสิบ ห้าสิบหกรวมกันแล้วสี่ปีที่ผมเรียนเนี่ย คำพูดวาทกรรมภาษาลักษณะเช่นนี้ เกิดขึ้นมาโดยตลอด บอกว่าเมื่อไรก็ตาม มีเสียงปืนแตก <coughs> ขึ้นมา นะ ผม จะมานำพาประชาชน เมื่อไหร่ก็ตาม นะครับมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ผมจะมาเดินหน้าพี่เดินนำหน้าพี่น้อง ไอ้แมวเคยพูดไว้ ก็ถึงเวลาสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น หายแซบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้พวกที่ประกาศบอกว่าจะเข้ามาจะจัดการอย่างนั้นอย่างนี้จะลุกฮือกันทั้งประเทศ เวลาเกิดจริงๆเงียบกริบ แม้กระทั่งโกตี นะครับ หนีหมด แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงส่วนใหญ่อยู่ในประเทศโดนจับเรียบ นะครับ นั่นหมายความว่า ต้องการให้เกิดต้องการล่อให้เกิด ต่อให้เกิดทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> ไม่มีปัญญาทำอะไรนะพวกเนี้ยนะได้แต่ดีแต่พูด นะครับตอนนั้นมีสถานีปีห้าสามมีสถานีวิทยุเยอะแยะเลย กลุ่มคนเสื้อแดงประกาศมาสลายการชุมนุมหรือการรัฐประหารเมื่อไร นะจะลุกฮือกันทั้งประเทศพอโดนปราบเงียบกิ๊บหนีแทบตาย นะครับบางคนยังหนีจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไปตั้งกลุ่มรัฐไทยมงไทยใหม่นอกประเทศนู่น นะครับบางคนก็หายบางคนก็ตายบางคนก็ฆ่ากันเองทะเลาะกันเองขึ้นมานะครับจนเป็นประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมีการจับกองกำลังมีการจับอาวุธสงครามสุดท้ายก็เป็นกลุ่มขบวนการก่อการร้าย ที่จะประกาศแบ่งแยกตัวเองจัดตั้งประเทศเป็นรัฐไทยใหม่บ้าบอคอหักเลยเขาเนี่ย นะครับ เอาละนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไอ้ตอนนี้บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการล่ออยากให้เกิดโอ้โหต่อให้เกิดเลย <laughs> ไม่มีปัญญาทำอะไรหรอกนะไม่มีกำลังบอกโอ้คนจะลุกมาเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ถึงเวลานั้นก็อยากเห็นเหมือนกันนะก็ดีพูดอย่างนี้มาตลอด ถ้าไปเทียบกับปีห้าหก นะครับในขณะที่กปปสออกมานะครับและกลุ่มคนเสื้อแดงก็ประกาศอย่างนี้นะฮะบอกรัฐประหารเมื่อไรผมจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ <laughs> นะ กับตอนนี้นะฮะโอ้โหไอ้ที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยขาโจโจนะตอนนี้อยู่ในคุกหมดแล้ว <laughs> นะนะอยู่ในคุกหมดแล้ว เออเขาลงมือจริงอะหนาวนะครับเอาถามมาตอนนี้ ที่มีข่าวรัฐประหารเกิดอะไรขึ้นจากไอ้พวกเนี้ยพวกล้มเจ้าเนี่ยโจมตี ไอ้พวกริดบอมไม่ชำนาญโจมตี นะครับผมไม่ได้ระบุชื่อใครก็ลองดูแล้วกันเป็นใครบ้างนะครับนั่นคือประการแรก นะครับหุ้นส่วนก็พิจารณาเอาแล้วกันนะว่าจริงหรือไม่จริง ประการที่สอง นะครับก็สศิวรักษ์ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ นะครับที่จะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับทำไมสศิวรักษ์คิดอย่างนั้นเพราะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มันเริ่มเข้าสู่องค์ประกอบ นะครับองค์ประกอบของการรัฐประหาร นะครับ ประเด็นคือการรัฐประหารจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับอย่างไร ตอนนี้องค์ประกอบแรก ที่สำคัญที่สุดคือโจมตีพระมหากษัตริย์ริดรอนพระราชอำนาจนะครับล้มล้างการปกครองเนี่ยเข้าองค์ประกอบละเรียบร้อยโรงเรียนจีนละ <laughs> ผมต้องบอกไงไอ้พวกซ่าซ่าเนี่ย ปากดีๆไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นผู้ปราศัยปากดีๆระวังตัวให้ดีหนีให้ทันนะ หนีให้ทันไอ้พวกเจ๋งกว่านั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ในคุก ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นวีระเคยเป็นถึงรัฐมนตรีณัฐวุฒิเคยเป็นถึงรัฐมนตรีเป็นสสอยู่ในคุกตอนนี้ นะฮะเหวงเคยเป็นสสอยู่ในคุกตอนนี้ นะครับส่วนที่เหลือเจ๋งกว่านั้นไอ้แมวหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่กล้าเข้ามาในประเทศไทยไอ้พวกที่อยู่ในประเทศไทยนี่ก็ซ่าออกแถลงข่าวด่าผู้บัญชาการทหารบกมันเลวอย่างนั้นอย่างนี้ด่าบิ๊กแดง <laughs> ถึงเวลาโดนขึ้นมาแล้วอย่าหนีแล้วกันนะ เอาปากดีให้ถึงที่สุดผมก็อยากจะดูเหมือนกันนะนะว่าถึงเวลาถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงจะหนีไปไหนกัน นะครับ แล้วก็สภาพของเขาจะเป็นอย่างไรพวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะ ถามว่าถึงเวลาที่จะทำการรัฐประหารหรือยังในช่วงขณะตอนที่เขากำลังพูดกำลังคาดการณ์ยังไม่ถึงเวลา นะครับไอ้พวกนี้ดูอะไรดูเชิงปรากฏการณ์พูดทำไมมันกลัว <laughs> มันกลัวที่จะเกิดนะพอเกิดขึ้นมาโดนกวาดเหี้ยน นะครับรอบนี้ถ้าเกิดนะโดนกวาดเหี้ยนจำคำผมไว้นะ นะครับถ้ามีอีกรอบนึงเนี่ย นะฮะที่ผ่านมาในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เขาใช้วิธีการจับกุมคนเหล่านี้มาแล้วทำการยิงเป้าในเรือนจำ นะครับที่มีชื่อโด่งดังแล้วก็มีการเอาทฤษฎีมาใช้ คือทฤษฎีของครูครอง นะครับอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับ แล้วก็อีกหลายคนนะครับวาทกรรมที่ถูกนำมาใช้ นะครับคือวาทกรรมที่ชื่อว่า นะครับ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญถูกยิงเป้าตาย คนไทยก็เรียกตายโหงโดนยิง นะฮะยิงเป้าตายทั้งหมดกี่นัดเก้าสิบเอ็ดนัด นะครับ นั่นหมายความว่าหุ้นส่วนจับตามองให้ดีในการเมืองนะ นะครับแต่ถึงเวลาแล้วยังจะมีการรัฐประหารยังไม่ถึงเวลาเกมนี้มันยังชิวๆอยู่ใจะเย็นๆรอเวลา นะครับรอเวลาองค์ประกอบมันครบแล้วยังมันครบละ แต่มันยังเห็นไม่เชิงเชิงประจักษ์ยังไม่ครบ เห็นอะไรยังไม่ครบบ้างตัวละครมันยังไม่ครบมันเริ่มเห็นละนักการเมืองเห็นละเริ่มเห็นละพรรคการเมืองเห็นละ อย่างน้อยสองพรรคการเมืองเราเห็นละ นะครับเรายังไม่ได้เห็นผู้บงการประชาชนคนไทยต้องได้เห็นผู้บงการเหมือนปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งผู้บงการออกมาออกทีวีเลยพี่น้องอย่างนั้นอย่างนี้โจมตีพระมหากษัตริย์โน่นนี่ประชาชนต้องได้เห็น นะครับ ปีห้าสามเมื่อประชาชนเห็นการสลายการชุมนุมจึงเกิด นะครับตอนนี้ผมถึงเรียนหุ้นส่วนว่าใจเย็นๆนะครับสิ่งที่สศิวรักษ์คาดการณ์นะครับสิ่งที่กระบวนการล้มเจ้าต่างๆนะครับที่อยู่ต่างประเทศเขาคาดการณ์ว่ามันจะเกิดโน่นนี่นั่นคืออะไรมันกลัว นะครับส่วนที่ไปกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์หุ้นส่วนจำไว้นะ ว่าไอ้พวกนี้กล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานนะ และกล้ามากล่าวหานะ นะครับกล้ามาใส่ร้ายนะสิ่งที่เราเห็นคืออะไรเจตนา นะครับหลักกฎหมายเขายึดเจตนาเป็นสำคัญถึงเวลาก็ระวังตัวให้ดีสำหรับเราผู้ชมคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ต้องใจเย็นๆเราประชาชนคนธรรมดาใจเย็นๆ ความจริงมีสิ่งเดียว นะครับความจริงคือความจริงความจริงจะอยู่มั่นคงตาถาวรตลอดไปและที่สำคัญก็คืออยากจะเรียนหุ้นส่วนว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เพื่อนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา